สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเอกครับ
น้องมิ้นค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เรามีรถที่จะแนะนำซึ่งเป็นรถที่เข้ามาใหม่นั่นก็คือรถเก๋ง Honda Civic
ซึ่งเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากๆเลยค่ะพี่เอกตอนนี้
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมรถพร้อมกันเลยครับตามไปดูกันเลยครับ
ตามมาดูเลยค่ะ นั้นเรามาดูคันแรกกันเลยค่ะพี่เอก
ครับสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับเป็นสี Lambo หรือว่าบางคนเรียกว่าเป็นสีเทาพิเศษนะครับเครื่อง 1.5 RS Turbo นะครับบอกเลยว่าเป็นรถสีหายากมาก
ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี 2019 ค่ะจดทะเบียนปี 2020 นะคะราคาอยู่ที่ 885,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ใครที่ต้องการจะ เป็นเจ้าของหรือว่าต้องการจะซื้อเพื่อเก็บสะสมนะครับรถรุ่นนี้บอกเลยว่าผลิต ไม่กี่คันนะครับ
และสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Civic FC ค่ะเครื่อง 1.8 EL ค่ะเป็นรถปี 2018 ค่ะพี่เอกราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
นะครับ ราคาอยู่ที่ 725,000 บาทนะครับซึ่งบอกเลยว่าคันนี้เป็นสีขาวเป็นสียอดนิยมด้วยนะครับมาพร้อมสเกิร์ตรอบคันและก็แม็กแต่งแบบสวยๆกันเลยครับ
และสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบสีบรอนซ์หรือสีบรอนซ์เทานะคะคันนี้นะคะเหมาะมากๆเลยค่ะเป็นเครื่อง 1.8 EL ปี 2018 เช่นเดียวกันค่ะคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่เอก
คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 715,000 บาทนะครับมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเหมือนเดิมนะครับเป็นสีดำตัดกับตัวรถนะครับดูยังไงก็ สวยสดนะครับสมบูรณ์แบบสำหรับเจ้ารถ Honda Civic FC คันนี้นะครับ ครับและสำหรับคันนี้พิเศษสุดๆนะครับสำหรับใครที่มองหาเจ้า Honda Civic นะครับเครื่อง 1.5 RS Turbo ปี 2018 นะครับซึ่งราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับน้องมิ้น
ราคาอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
อยากให้ทุกท่านรีบมาเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ
และลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ รถ Honda Civic ที่เราได้นำเสนอไปหรือเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาสอบถาม เราทางยอดยานยนต์5ยินดีให้บริการใช่ไหมคะพี่เอก
ใช่ครับเรายังมีหลากหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องเพจยอดยานยนต์5 หรือช่อง TikTok และฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ